5เร็วนี่หนูได้5อ่ะ5เขียนตรงนี้3 4 5แถวหนึ่งพอดี เออ ของพี่
ครูคะ
คะ
ถ้าไม่ตรง ก็ลบ
ถ้าไม่ตรงต้องโดนลบค่ะ ถ้าจะโดนลบนะต้องเขียนตรงๆใช่หักคะแนนไง
แล้วก็หักคะแนนด้วยเหรอ
ลบคือหักคะแนน
ใช่ทำไมมันลืม
หนูก็ต้องเจ็บจับไว้มือข้างข้อศอกจับไว้ มา เฮ้ยไม่ได้ตัวเดิมอ่ะ
เนี่ยครู
เร็วเร็วเปลี่ยนครูจะเปลี่ยนครูจะเปลี่ยน
มันต้อง ทำอย่างเงี้ย
ครูจะเปลี่ยนครูจะเปลี่ยน
มันต้อง หนูได้ปุ๊บครูต้องมาวางไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ครูใช้แค่ไม่กี่อันตกลงกี่อัน เมื่อกี้ ได้กี่อัน
หก
หกอ่ะเขียนไป
อ้าวหนูได้อีกหกเหรอ
1 2 3 4 5 6ถึงตัวนี้ ว้าดาวประหลาดนี่ก็ตัวประหลาดเหมือนกัน ตัวประหลาดเขียนไม่ตรง
บิ๊กชาลี
เอ้า เขียนใหม่
ครูเคยได้ยินชื่อนี้ไหม
เร็ว
บิ๊กชาลี
1 2 3 4เสร็จยังจะได้แล้ว
และสาม
ตรงตรง
และสี่
รู้ไหมทำไมหนูเขียนไม่ตรง ครูจะสอน
และ
เพราะว่าหนูเขียนไม่ถูก มา จับมือก่อน หมดเวลากินแล้วเมื่อกี้ครูให้กินแล้ว เขียนไม่ตรงเพราะว่าหนูเขียนไม่ถูกต้องเขียน อันนี้มาตั้งแต่อันนี้มา ลงมา อ่ะมอง
สองสามสี่ห้าหนูได้ห้า
ขึ้น
หนูได้ห้า
ลง ขึ้นเห็นไหมมันถึงตรง
หนูได้ห้า
ยัง ต้องน้องก่อน อุ้ยตกไงอ่ะ
เอาไปเก็บ
อ่ะน้องอ่ะน้อง
แตก
อ่ะน้องสีอะไรคะ
หนูเอาสี
โอ้โหเต็มปากเลย
เขียว ขนมอ่ะ
โอ้ยอันเดียว เท่าไหร่
ห้า
อันเดิม1 2 3 4 5มา หนูเขียน
เราไปเจอหนูน้อยหน่อย
แถวนี้แถวนี้ทั้งแถวเลย เขียนเหมือนครูนะ เขียนเหมือนที่ครูบอก มา เลือกด้วยดิ
วางได้ ห้าอีกแล้ว
ห้า อ่ะงั้นเอาออกแล้วเอาอันใหม่เข้า ใครไม่เขียนไม่ตรงโดนลบหักคะแนน ไม่ใช่ค่ะเขียนตัวแรก
สอง สอง สี่
ไม่ตรงโดนลบนะไม่ตรงไม่ใช่ค่ะข้างหน้าเขียนจากข้างหน้าก่อน
ห้า
นับดิ
หนึ่งสองสามสี่
1 2 4เขียนไป4ตัวค่ะ1 2 3 4ตัว
สี่ตัวเขียนเดี๋ยวนี้เขียนสี่ตัว
เอาออก มี2ด้วยอ่ะ จับดีๆต้องเลือกดีๆเองแล้วค้นดูเอง ค้นดูเอง เลือกดูเอง
หนูตั้งดงหักคะแนนหนูตั้งดงหักคะแนน
อ่ะ 2
หนูหักคะแนน
2 1 2
ครูหนูโดนหักคะแนน
หนูโดนหักคะแนนหักตัวเองก็ได้ด้วย หักตัวเองก็ได้ด้วย
What? What?
อ่ะนี่ตัวเนย เร็ว พอเขียน1 2 3 4นั่นแหละเห็นไหมถ้าเขียนถูกมันก็จะตรง มาไอคนนี้นายคนนี้มา หันมา
ยอมแล้ว
อ่ะ ไม่ต้องรอหรอกเข้ากล้อง เท่าไหร่
สอง
2อีกแล้ว อะไรวะ1แล้วก็มาเขียน2ขึ้นใหม่ ของหนูเสร็จแล้วค่ะ
ได้แล้วด่านหนึ่ง
เอามันใหม่ใส่ไป
ก่อนเลย สวัสดีครับ นี่นะครับ